วันนี้ Hist Talk จะพาคุณผู้ฟังไปทัวร์ภูเขาโอลิมปัสที่สถิตของทวยเทพ ซึ่งเต็มไปด้วยความน่าอัศจรรย์ต่างๆ ที่หาไม่ได้ในโลกมนุษย์ ทั้งห้องบัลลังก์ในเทวสภา ตำนานของเบเลโรฟอน มนุษย์ผู้เกือบขึ้นไปถึงยอดเขาแห่งนั้น กับเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมายใน Hist Talk ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ทัวร์โอลิมปัส สรวงสวรรค์ของเหล่าเทพ สวัสดีครับ พบกับ Hist Talk by ชัยจักร รายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ พูดถึงภูเขาโอลิมปัสเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่สนใจตำนานโบราณ ก็จะรู้จักกันในฐานะที่ประทับของเทพสำคัญ สิบสอง องค์ ในตำนานกรีกโบราณใช่ไหมครับ ทั้งนี้ตามตำนานนะครับ ก็เล่าว่าภูเขาแห่งนี้เนี่ยก่อตัวขึ้นหลังจากที่เทพได้ชัยชนะเหนือเหล่าไททัน นับตั้งแต่เทพย้ายจากภูเขาเอตนาอันเป็นที่อยู่เดิมของไททันมาอยู่ที่โอลิมปัสเนี่ยภูเขาแห่งนี้ก็ให้กำเนิดเรื่องราวต่างๆในตำนานเทพกรีกอีกนับไม่ถ้วน เทพ สิบสอง องค์แห่งโอลิมปัสหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า The Olympians นั่นนะครับ ก็ประกอบด้วยลูกๆของโครนุสกับเรอา ได้แก่มหาเทพซุส โพไซดอน เฮรา เดมิเตอร์ และเฮสเตีย ส่วนฮาเดสนั้นอาศัยอยู่ในโลกใต้พิภพและจะขึ้นมาประชุมที่เทวสภาตามโอกาสเท่านั้น นอกจากนี้เทพโอลิมปัสก็ยังมีอาเทนา อพอลโล อาร์เทมิส เฮอร์เมส อโฟรไดที และเฮเฟสตุส ส่วนในตำนานสมัยต่อมาต่อมาเนี่ยก็บอกว่ามีการปรับครม.เอ้ยไม่ใช่ครับ มีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากเทพีเฮสเตีย เทพีแห่งเตาไฟเนี่ยไปเป็นเทพไดโอนิซุส เทพแห่งองุ่นและไวน์ ตำนานบางเรื่องกล่าวว่าเทพสร้างวังของตนในหุบเขา โดยมีเทวสภาหรือแพนธีออน ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าไมติกัส ซึ่งเป็นยอดสูงสุดของโอลิมปัส ที่มีความสูงถึง หนึ่งพัน ฟุต หรือเกือบๆสามกิโลเมตร เทวสภาแห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ประชุมปรึกษาหารือ และก็มีบางครั้งที่การหารือลุกลามกลายเป็นการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงดุเดือดอยู่บ่อยๆ ในเทวสภาแห่งนี้มีบัลลังก์สเตฟานีของซุสตั้งตระหง่านอยู่ ในมหากาพย์อีเลียดกล่าวว่าโอลิมปัสเนี่ยสูงใหญ่มีรัศมีเรืองรองส่องออกมา และเต็มไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่มอยู่ตลอดทั้งปี ที่เชิงเขาด้านทิศเหนือเป็นที่อยู่ของเทพธิดาทั้งเก้าองค์หรือมิวส์ผู้อุปถัมภ์ศิลปวิทยาต่างๆ มิวส์เนี่ยนะครับเป็นลูกสาวของซุสกับไททันที่ชื่อว่าเนโมซีน เทพธิดาทั้งเก้าประกอบด้วยคาลิโอเปเทพธิดาแห่งบทกวีมหากาพย์คลีโอเทพธิดาแห่งประวัติศาสตร์เอราโตเทพธิดาแห่งบทกวีรัก ยูเทอร์เพเทพธิดาแห่งดนตรี เมโลเมเน่เทพธิดาแห่งละครโศกนาฏกรรม โพลีฮิมเนีย เทพธิดาแห่งเพลงสวด เทอร์ซิโคเร เทพธิดาแห่งการเต้นรำ ทาเลีย เทพธิดาแห่งละครสุกนาฏกรรม และอูราเนีย เทพธิดาแห่งดาราศาสตร์ ความเป็นอยู่ของเทพบนภูเขา Olympus เนี่ยจะว่าไปก็ไม่ต่างอะไรกับมนุษย์มากสักเท่าไหร่นะครับ เทพกินนอนและบริหารจัดการเรื่องต่างๆจากยอดเขาแห่งนั้น บางตำนานก็ว่าเทพแต่ละองค์มีวังของตัวเอง แต่ก็มีเหมือนกันนะครับที่เล่าว่าเหล่าเทพเนี่ยกินนอนและใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในเทวสภา ทั้งนี้อาหารของเทพซึ่งผมเคยกล่าวไปบ้างแล้วก็คือแอมโบรเซีย ส่วนเครื่องดื่มของเทพก็คือน้ำทิพย์เนกทาซึ่งทั้งแอมโบรเซียและเนกทาเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้เทพมีพละกำลังคงความเป็นอมตะเป็นหนุ่มเป็นสาวไปตลอดกาลนั่นเอง ตามปกติเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับยอดเขา Olympus เนี่ยมีหิมะและเมฆปกคลุมอยู่ตลอดเวลาในมหากาพย์โอดิสซีของโฮเมอร์เนี่ยเล่าว่ายอดเขาแห่งนี้แม้จะอยู่สูงแต่อากาศอบอุ่นอุณหภูมิคงที่ไม่เคยมีฝนตกไม่เคยมีหิมะหรือได้รับความเสียหายจากพายุเลยแม้แต่น้อย การจะเข้าสู่ Olympus เนี่ยต้องผ่านประตูทองคำที่มีเทพีโฮไรหรือโฮเร่สามองค์เฝ้าอยู่เทพีทั้งสามเนี่ยนะครับเป็นน้องสาวของเทพีแห่งโชคชะตามอยเร่หรือมอยไรสามองค์โดยโฮไรเนี่ยนะครับเป็นเทพีแห่งฤดูกาลและทำหน้าที่ดูแลดวงดาวบนสวงสวรรค์ หลังจากผ่านประตูทองคำไปแล้วก็จะพบกับอาคารที่สร้างด้วยหินบนฐานรากที่ทำด้วยสำริดหรือบรอนซ์อาคารแห่งนั้นล้อมรอบด้วยสนามหญ้ามีถนนปูด้วยทองคำ ในตัวอาคารเทวสภาเนี่ยมีห้องประชุมใหญ่หรือที่เรียกว่าห้องบัลลังก์ทั้งนี้ในตำนานที่กล่าวว่าเทพอาศัยอยู่รวมกันในเทวสภาก็ยังให้ข้อมูลอีกว่าในนั้นมีห้องนอนของเหล่าเทพรวมถึงห้องเก็บอาวุธและข้าวของต่างๆด้วย สนามหญ้ารอบๆเทวสภาเนี่ยเป็นสถานที่พบปะกันของเทพชั้นรองซึ่งก็มีทั้งเทพแห่งพื้นพิภพเทพแห่งแม่น้ำและเทพแห่งท้องทะเลตลอดจนเหล่าเทพธิดามิวส์และนางไม้ต่างๆตามตำนานเล่าว่าสนามหญ้าแห่งนี้นะครับกว้างใหญ่ไพศาลบรรจุเทพน้อยใหญ่ได้นับพันองค์ซึ่งเทพเหล่านี้ก็จะมารวมตัวกันเมื่อซุสเรียกประชุมใหญ่ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีคอกม้าวิเศษของเทพซึ่งม้าเหล่านี้จะทำหน้าที่ลากรถให้กับเทพต่างๆเมื่อมีภารกิจและม้าตัวที่สำคัญที่สุดก็เห็นจะได้แก่ม้าปีกเพกาซัสและใกล้ๆกันนั้นก็ยังมีคอกกวางทองคำสี่ตัวที่ทำหน้าที่ลากรถของเทพีอาร์เทมิสในยามค่ำคืนอีกด้วย เอาละครับคราวนี้เราจะเข้าไป tour กันในเทวสภากันบ้าง ในเทวสภาเนี่ยนะครับมีห้องบัลลังก์หรือห้องประชุมใหญ่และห้องจัดเลี้ยงซึ่งทุกห้องเนี่ยนะครับปูพื้นด้วยทองคำ ด้านหนึ่งของห้องประชุมใหญ่เนี่ยมีบัลลังก์ทองคำสององค์องค์หนึ่งเป็นของซุสและอีกองค์หนึ่งเป็นของเฮรา บัลลังก์ของซุสตั้งอยู่บนแท่นที่ทำด้วยหินอ่อนสีดำของอียิปต์แท่นนี้มีความสูงลดหลั่นกันเจ็ดขั้น ด้านขวาของบัลลังก์ซุสมีรูปสลักนกอินทรีทองคำที่ตาทำด้วยทับทิมปากของมันคาบสัญลักษณ์สายฟ้าที่ทำด้วยตะกั่วเอาไว้ นกอินทรีและสายฟ้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของซุสนั่นเองนะครับและบนบัลลังก์ก็ยังมีขนแกะสีม่วงที่ซุสใช้บันดาลให้เกิดฝนตก ถัดจากบัลลังก์ซุสลงมานะครับเป็นบัลลังก์ของเฮราราชินีของทวยเทพ บัลลังก์ของเธอเนี่ยตั้งอยู่บนแท่นที่ทำด้วยแก้วคริสตัลมีความสูงสามขั้น ตัวบัลลังก์ทำด้วยงาช้างประดับด้วยรูปสลักนกคักคูทองคำ บนบัลลังก์ของเฮรายังมีหนังวัวสีขาวบริสุทธิ์ที่ใช้ทำให้เกิดฝนตกได้ด้วยเช่นกัน และถัดจากบัลลังก์ของซุสและเฮราก็เป็นบัลลังก์ของเหล่าเทพอีกสิบองค์เรียงกันอยู่สองฟากฟากละห้าองค์ครับ เริ่มจากบัลลังก์ของโพไซดอนที่เป็นบัลลังก์เดียวนะครับที่มีขนาดเท่ากับบัลลังก์ของซุสแต่ตั้งอยู่ต่ำกว่า บัลลังก์ของโพไซดอนเนี่ยทำจากหินอ่อนสีเขียวอมเทาประดับด้วยทองคำไข่มุกและปะการัง ตรงข้ามกับบัลลังก์ของโพไซดอนเป็นบัลลังก์ของเดมิเตอร์เทพีแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร บัลลังก์ของเทพีองค์นี้ทำด้วยแร่สีเขียวประดับด้วยรูปหมูและรวงข้าวสาลีทองคำ ข้างๆบัลลังก์โพไซดอนเป็นบัลลังก์ของเฮเฟสตุสนายช่างใหญ่ผู้สร้างห้องประชุมแห่งนี้ เฮเฟสตุสนำโลหะและอัญมณีทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกมาทำเป็นบัลลังก์ของตัวเองครับ ตรงข้ามกับบัลลังก์ของเฮเฟสตุสหรือถัดจากบัลลังก์ของเทพีเดมิเตอร์ก็เป็นบัลลังก์ของเทพีอาเทนาที่ทำจากแร่เงินใกล้ๆกันก็เป็นบัลลังก์รูปเปลือกหอยสีเงินขนาดใหญ่ประดับด้วยแร่เบอริลและอะความารีนซึ่งบัลลังก์นี้นะครับจะเป็นของใครไปไม่ได้นอกจากเทพีอโฟรไดทีนั่นเอง ตรงข้ามกับบัลลังก์เทพีอโฟรไดทีเป็นบัลลังก์ของเทพอาเรสที่ทำจากทองเหลืองหุ้มด้วยหนังมนุษย์ถัดไปก็เป็นบัลลังก์ของอพอลโลที่ทำด้วยทองคำคลุมด้วยหนังงูยักษ์ไพทอนและตรงข้ามกับบัลลังก์ของอพอลโลผู้เป็นพี่ชายก็คือบัลลังก์ของอาร์เทมิสบัลลังก์ของเธอทำด้วยเงินครับส่วนที่นั่งเนี่ยทำจากหนังหมาป่า ถัดจากบัลลังก์ของอพอลโลก็เป็นบัลลังก์ของเฮอร์เมสที่นำเอาก้อนหินมาประกอบกันเป็นบัลลังก์และสุดท้ายตรงข้ามกับบัลลังก์เฮอร์เมสก็คือบัลลังก์ของเทพีเฮสเตียเทพีแห่งเตาไฟเทพีองค์นี้เนี่ยประทับอยู่บนบัลลังก์ที่เรียบง่ายที่สุดในบรรดาเทพทั้งหมดเพราะบัลลังก์ของเธอนั้นทำจากไม้ธรรมดาธรรมดาไม่มีการประดับตกแต่งอะไรเลย ส่วนในชั้นหลังเมื่อมีการเปลี่ยนจากเทพีเฮสเตียเป็นเทพไดโอนิซุสเนี่ยก็มีบัลลังก์ไม้สนหุ้มทองคำของเทพองค์นี้ปรากฏขึ้นมาแทน นอกจากนี้ในห้องบัลลังก์และห้องจัดเลี้ยงเนี่ยยังมีโต๊ะและเก้าอี้สามขาวิเศษที่ทำด้วยทองคำซึ่งเป็นฝีมือการประดิษฐ์ของเทพเฮเฟสตุสนายช่างใหญ่ของเหล่าเทพ โดยปกติเนี่ยนะครับโต๊ะและเก้าอี้เหล่านี้เนี่ยจะเก็บอยู่ในห้องเก็บของและเมื่อมีการประชุมและการเลี้ยงสังสรรค์ก็จะเดินออกมาเหมือนเป็นหุ่นยนต์และกลับสู่ห้องเก็บของเองเมื่อเสร็จภารกิจ ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญที่ว่าเคยมีมนุษย์ขึ้นไปถึงยอดเขาโอลิมปัสบ้างไหมถ้าตามตำนานก็ตอบว่าไม่มีมนุษย์คนไหนเคยทำอย่างนั้นได้มาก่อนนะครับแต่ถึงจะมีก็มีอยู่คนหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าเกือบทำได้นั่นก็คือเบเลโรฟอนโอรสของโพไซดอนกับยูริโนเม เรื่องราวของวีรบุรุษคนนี้นับว่าน่าสนใจไว้มีโอกาสจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ตอนนี้ขอเล่าคร่าวๆก่อนก็แล้วกันว่าเบเลโรฟอนเนี่ยเป็นวีรบุรุษผู้ปราบอสูรไคเมราที่มีความร้ายกาจมากและหลังจากนั้นเขาก็ได้พบกับม้าปีกเพกาซัสที่ตามตำนานเล่าว่ามันเกิดจากเลือดของเมดูซ่าที่กระเด็นตกลงไปในทะเลหลังจากถูกตัดหัวแล้ว แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนนะครับเบเลโรฟอนก็ไม่สามารถจับเพกาซัสได้สักที จนได้รับคำพยากรณ์ว่าให้เข้าไปนอนในวิหารของอาเทนา ในฝันเทพีมอบบังเหียนทองคำให้กับเขาและเมื่อตื่นขึ้นมาในมือของเบเลโรฟอนก็มีบังเหียนวิเศษนั่นจริงๆและเพกาซัสที่สวมบังเหียนของอาเทนาเนี่ยก็ไม่เคยแสดงอาการพยศหรือดุดันเลยแม้แต่น้อยหลังจากนั้นเบเลโรฟอนกับม้าปีกคู่ใจก็เดินทางไปทำภารกิจต่างๆจนได้รับการรับรองจากโพไซดอนว่าชายผู้นี้เป็นเชื้อสายของตัวเอง แต่เบเลโรฟอนก็ยังไม่พอใจจึงขี่เพกาซัสมุ่งหน้าไปยังภูเขา Olympus ที่สถิตของเหล่าเทพ ด้านมหาเทพซุสก็โกรธมากเพราะแม้จะเป็นเชื้อสายของเทพก็ไม่ควรจะทำเช่นนี้ ว่าแล้วซุสก็ส่งตัวหมัดไปรุมกัดเพกาซัส หมาปีกถูกตัวหมัดกัดก็คันมากครับมันสะบัดตัวไปมาหวังจะให้ตัวหมัดหลุดแต่กลับไม่เป็นผลและแล้วเพกาซัสที่เจ็บปวดจากการถูกตัวหมัดรุมกัดเนี่ยก็โมโหมากครับมันสะบัดตัวอย่างแรงตัวหมัดไม่หลุดครับแต่เบเลโรฟอนที่นั่งอยู่บนหลังมันต่างหากที่ลอยละลิ้วลงไปกระแทกพื้นถึงแก่ความตาย ดังนั้นสรุปว่าแม้เบเลโรฟอนจะเป็นมนุษย์คนแรกที่เกือบขึ้นไปถึงยอดเขา Olympus แล้วแต่ก็ไม่ถึงอยู่ดีครับส่วนในนิยายแฟนตาซีหลายๆเรื่องเนี่ยที่ตัวเอกขึ้นไปถึงห้องบัลลังก์ของเหล่าเทพเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นจินตนาการของนักเขียนยุคใหม่นั่นเองล่ะครับ เมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องของเบเลโรฟอนซึ่งเป็นมนุษย์ใช่ไหมครับแต่ตามตำนานเนี่ยก็มีข้อมูลนะครับว่า Olympus เนี่ยเคยถูกโจมตีจากอสูรด้วยเช่นกันนั่นก็คืออสูรไฟทอนที่ตัวใหญ่โตมโหฬารหัวของมันเนี่ยสัมผัสไปถึงท้องฟ้าเหล่าเทพเนี่ยนะครับพากันแตกตื่นโกลาหลเมื่อเห็นอสูรตัวนี้เข้าโจมตี Olympus แต่ในที่สุดซุสก็ใช้สายฟ้าส่งมันไปอยู่ในนรกทาทารุสได้สำเร็จ ขณะเดียวกันก็มีเรื่องราวของอลาเดยักษ์แฝดสองพี่น้องลูกชายของโพไซดอนที่อยากจะได้อาร์ทิมิสกับเฮรามาเป็นภรรยาด้วยความเป็นยักษ์ทั้งคู่ก็เลยช่วยกันยกภูเขามากองต่อต่อกันหวังจะขึ้นไปให้ถึงยอดเขา Olympus แต่แล้วก็ต้องตายลงด้วยศรทองคำของอพอลโล เรื่องราวบน Olympus ยังมีอีกมากมายนะครับเช่นเหล่าเทพีที่คอยรับใช้ซุสกับเฮราอย่างไอริสเทพีแห่งสายรุ้งผู้นำสารของเฮราเทพีนิเก้หรือไนกี้เทพีแห่งชัยชนะที่คอยอยู่ข้างกายซุสนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวของฮีบี้เทพีแห่งความเยาว์วัยที่ทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มแก่เหล่าเทพและในเวลาต่อมาเนี่ยฮีบี้ก็ได้แต่งงานกับเฮอร์คิวลิสหน้าที่ดังกล่าวจึงตกเป็นของเกนิมิดแต่เพียงผู้เดียวนี่ยังไม่รวมเรื่องของลูกชายเฮอร์คิวลิสกับฮีบี้นะก็คืออเล็กเซียเรสกับอนิเซตุสที่ได้รับการฝึกฝนและร่วมกับผู้เป็นพ่อทำหน้าที่ปกป้องภูเขา Olympus อีกส่วนหนึ่งด้วย เรื่องราวเหล่านี้มีรายละเอียดน่าสนใจมากทีเดียวไว้มีโอกาสจะนำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เอาละครับเป็นวัน Hist Talk ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอด คุณสามารถรับฟังติดตามให้กำลังใจและให้คำชี้แนะได้ทั้งทางพอดแคสต์บน SoundCloud และ YouTube ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจและแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันด้วย หรือที่อยากให้รายการของเรานำเรื่องอะไรมาเล่า ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และกลับมาพบกันใหม่กับ Hist Talk by ชัยจากรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์ในวันอาทิตย์หน้าเหมือนเดิม อย่าลืมนะครับ อยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ฟังพอดแคสต์ Hist Talk สำหรับวันนี้ผมชัยจักรทวิยุทธานนท์ผู้ดำเนินรายการขอตัวลาไปก่อน โชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีครับ